สวัสดีค่ะพี่น้องคะพบพ้อกับช่องสาวนาพอเพียงอีกคือเก่านะคะ มาค่ะพี่น้องคะมื้อนี้สาวนามาพบพ้อกับพี่น้องในวันอาทิตย์ที่ 6 มีนาคม 2565 ค่ะพี่น้องคะ มื้อนี้สาวนาก็พาพี่น้องมาเบิ่งรถคีบอ้อยค่ะพี่น้อง มาเบิ่งบรรยากาศการคีบอ้อยการเรียงอ้อยจัดอ้อยขึ้นรถเพื่อนำไปขายค่ะพี่น้องคะ หลังจากที่สาวนาห่างหายไป2อาทิตย์ค่ะ เนื่องจากติดภารกิจนะคะพี่น้อง บัดนี้กลับมาแล้วค่ะพี่น้องคะสาวนาก็ต้องขอขอบคุณพี่น้องทุกคนนะคะ ที่เข้ามาเบิ่งคลิปที่เข้ามารับชมกัน สาวนาก็ขอบคุณหลายหลายค่ะพี่น้องขอบคุณจากใจเลยนะคะ ที่พี่น้องยังคอยเป็นกำลังใจให้กับสาวนา สาวนาก็หวังว่าพี่น้องสิติดตามสิรับชมสิเบิ่งคลิปที่สาวนา นำเสนอให้พี่น้องได้เบิ่งกันตลอดไปนะคะพี่น้องคะ แล้วก็สาวนาสัญญาว่าถ้ามีผู้ติดตามครบ50 Subscribe ค่ะพี่น้องคะสาวนาสิไลฟ์สดให้พี่น้องได้เบิ่งบรรยากาศนะคะพี่น้องคะบรรยากาศสดๆกันเลยค่ะ สำหรับมื้อนี้นะคะพี่น้องก็คือการมาเก็บตกไร่นี้ค่ะพี่น้องคะ พยายามเฮ็ดให้แล้วภายในมื้อนี้ค่ะพี่น้องเพื่อจะได้ขนย้าย ไปอีกหมู่บ้านหนึ่งค่ะพี่น้องคะ และอีกอย่างหนึ่งที่ต้องฟ้าวนะคะพี่น้องก็คือเรื่องของ อากาศค่ะพี่น้องเนื่องจากว่า ฟังข่าวเนาะค่ะพยากรณ์อากาศกรมอุตุนิยมวิทยาเพิ่นก็แจ้งมาว่าพายุสิเข้านะคะพี่น้องคะพายุฤดูร้อนว่าซั้นค่ะอีก 2-3 มื้อก็สิมาฮอดบ้านสาวนาแล้ว ก็เลยต้องฟ้าวค่ะพี่น้องคะ มื้อนี้เต็มคันหนึ่งแล้วเด้ค่ะพี่น้องเห็นบ่ค่ะที่จอดรออยู่ตรงนั้นเต็มเรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้องคะ กำลังขึ้นคันที่2แล้วค่ะพี่น้อง ฟ้าวอย่างคักเลยค่ะ ฟ้าวนำสภาพอากาศค่ะพี่น้องคะฝนตกมาเข้ามาเฮ็ดบ่ได้โอ๊ยเสียเวลาหลายค่ะพี่น้อง เจ้าของไร่อ้อยเพิ่นก็เสียเวลา คนเฮ็ดงานรับจ้างแบบเราก็เสียเวลาค่ะพี่น้องคะ เจ้านายเพิ่นก็ฟ้าวเนาะค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าบรรยากาศดีอากาศดีแบบนี้เฮ็ดได้เร็วเท่าใดก็แฮ่งดีค่ะพี่น้องคะ แต่ภายใต้ความเร็วก็ต้องมีความปลอดภัยเนาะพี่น้อง ถ้าเกิด มีการชำรุดเสียหายมาก็ซ่อมลำบากเนาะค่ะพี่น้องคะ อะไหล่แต่ละชิ้นอะไหล่แต่ละโตค่ะพี่น้อง แต่ว่าถ้าเป็นเครื่องยนต์เครื่องจักรก็สามารถเปลี่ยนอะไหล่เปลี่ยนเครื่องกลได้แต่คนขับนี่ติค่ะพี่น้อง เปลี่ยนบ่ได้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ ก็ให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศกันไปเรื่อยๆค่ะพี่น้องคะ ค่ะพี่น้องคะ สำหรับมื้อนี้นะคะ สาวนาก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้สาวนาแหน่เด้อค่ะพี่น้องค่ะ เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้สาวนาเนาะค่ะพี่น้อง หลังจากที่พี่น้องได้เบิ่งบรรยากาศการคีบอ้อยกันแล้วนะคะ สาวนาก็จะขอลาไปก่อนนะคะพี่น้องคะ สำหรับคลิปนี้ สาวนาก็ขอให้พี่น้องทุกคนมีความสุขกายสบายใจนะคะพี่น้องคะ ร่างกายแข็งแรง มั่งคั่งร่ำรวยทุกผู้ทุกคนนะคะพี่น้องคะ อยู่นำกันไปโดนๆ นะคะพี่น้อง ขอบคุณและสวัสดีค่ะ